วิธีการขอรับพลังแสงทิพย์อริยธรรมด้วยตนเองทำได้ง่ายๆ ทำได้ตลอดเวลา คือนึกถึงภาพองค์สมเด็จพระบรมธรรมบิดา มาประทับอยู่บนศีรษะ องค์พระศาสดาของโลกประทับอยู่เต็มหน้าเต็มตัว แล้วเอาจิตเราเป็นแก้วใสวางไว้ตรงดวงตาที่สาม ระหว่างตาสองข้าง ภาวนาตามลมหายใจเข้าออก ด้วยพระคาถา นะโมพุทธายะ แล้วอธิษฐานขอรับพลังแสงทิพย์อริยธรรม แสงฉัพพรรณรังสีขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ส่องแสงอริยทรัพย์สดใส พุ่งเป็นประกายแก้วใสเข้ามาสู่จิตใจของลูก ที่มีศีลห้าครบ เคารพพระศาสดา ไม่กลัวตาย เพราะมีทิพยสถานนิพพาน เป็นสุขสำราญตลอดกาล เป็นที่ไปของจิต ไม่ทุกข์ยากลำบากเหมือนในมนุษย์โลกนี้ ลูกก็จะได้รับพลังแสงทิพย์อริยธรรม เข้าชำระล้างกิเลสได้ทันที เมตตาธรรมจากคุณแม่เกษรสุทธจิต จันทร์ประภาพ